ละครเรื่องนี้นะคะ รอยรักรอยบาปก็ฮอตขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคุณนิว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยศึกบนเรือนพระยาวิสุทธ์เนี่ยเรียกว่าไม่เงียบเลยสักวันค่ะความพีคของคุณหญิงระยาก็จะพีคขึ้นพีคขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ลุกเป็นไฟ
และล่าสุดถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาใจกลางเมืองอย่างย่านสาทรก็ต้องเห็นจอ LED ไม่รู้คุณนิวได้เห็นหรือยังนี่อันนี้นะคะ
เห็นแล้วปังมาก
เป็นการโปรโมทละครรอยรักรอยบาปแบบจัดใหญ่จัดหนักค่ะงานนี้นะคะ คุณหญิงระยะเขาก็จะพาคุณหลวงและบรรดาเมียๆไปบุกกลางกรุงกันเลยทีเดียว ก็บอกตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดใครเจอเห็นการโปรโมทอันเนี้ย
ครับ
แชะภาพแล้วก็เอามาแชร์กันหน่อยในโลกโซเชียลนะคะ
เก็บ moment กันได้เลยนะครับผมนอกจากนี้นะตอนนี้นะนอกจากแฟนละครจะอินแล้วนะฮะยังมีคนที่
ค่ะ
อินยิ่งกว่าพี่เจพิจิตรา
นั่นก็คือ
นะฮะเป็นคุณหญิงระยะในชีวิตจริงฮะ <laughs> คุณหนิงปณิตาเมื่อวานนี้เขาปาร์ตี้กันที่บ้านพี่หนิงแล้วก็ได้โอกาสนะครับผมเปิดดูละครพร้อมกันกับสองสาวนะฮะคุณเปรี้ยวทัศนียาอานิรินก็อยู่มุกดาก็อยู่นี่คุณยูโรก็ไปสีชมพูคุณเข้มเดินวอลแวร์ตลอดเวลาพี่เป็นสันติราชนะฮะแล้วก็มีนักแสดงที่อยู่ในเรื่องด้วยอย่างกุ๊กกิ๊กกชกรนะฮะที่เล่นเป็นอิ่มเนี่ยไปดูด้วยอยากจะบอกว่าคุณหนิงอินมากอินขนาดไหนไปดูกันหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
สาแก่ใจแค่นักพวกผู้หญิงหน้าด้านลุมตบกันเอง หน้าด้านอย่างนี้ใส่แบบ เออใช่ไหมอ่ะไหนดูสิยังไงยอมก็ตบได้ยังไง
แม่อิ่มยอมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกิ๊กคือ
ยังไง
ตบมาตบกลับค่ะ
เอออย่าได้ยอม เออใช่ป่ะใช่ป่ะ เออ ยอมไหมลูกนิลิน ไม่ยอมค่ะ มันจบอย่างนี้
ส่วนความสนุกของคืนนี้ EP 4 นะคะยังอยู่ที่ความจี๊ดของคุณหญิงระยะนะมีเรื่องให้ต้องเสียใจแล้วก็แค้นหนักอีกแล้วค่ะก็พยายามที่จะหาทางกำจัดทองเปลวแต่ดูว่าคุณหลวงเนี่ยจะออกลงปกป้องตลอดเวลาฉากนี้นะคะเราจะได้เห็นพี่เจี๊ยบพิจิตรานะคะพี่ฟุกเกิกพลเนี่ยเขาปะทะคารมกันแบบดุเดือดเลยทีเดียวซึ่งทั้งคู่บอกว่าเข้าฉากด้วยกันทีไรพูดดีกันน้อยมากนะ
ครับ นั่นน่ะสิ
คือพูดดีๆกัน3คำที่เหลือทะเลาะกันเรือนแทบพังอ้าว
โอ้โห
จะเกิดอะไรขึ้นนะคะรอชมคืนนี้เวลาเดิมค่ะ 20:40 น.ค่ะ
และห้ามไปมีใครที่ไหนนะเจ้าค่ะ
มีเมีย1 2 3 4 5อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเผยมา
เยอะไปเยอะไป
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
15
หนึ่งก่อนจริงๆเหมือนแบบก็เหมือนโดนมน
เพิ่งเริ่ม
<laughs> ให้อยู่แล้วเราก็มีความหวังว่าเออสงสัยก็เป็นอย่างพยายามคิดตามว่าเออน่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชีวิตจริงไม่มีใครเนาะไปแล้วล่ะ
<laughs>
ซีนอารมณ์เยอะกับพี่ฟุ๊กจริงๆก็ซีนอารมณ์เยอะก็เหมือนกับว่า เราต้องเจออีกแล้วหรอจากคนที่หนึ่งแล้วมาอีกคนนึงก็เป็นสถานการณ์เดียวกันหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เคยสัญญากับเขาว่าจะไม่มีแล้ว แต่ก็
ก็มีทุกตอนนะ
ไม่รู้จะสัญญาทำไม
<laughs> ไม่มีตอนเลยเปิดมาเจอเลยเปิดมาเจออย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
และถ้าเกิดใครที่อยากดูตั้งแต่ EP 1 ย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามชมกันได้นะคะในแอปพลิเคชัน
ครับ
Netflix ค่ะ
ครับผมแซ่บทุก EP แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ